ชิวเอ๋อเจ้ามาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง นะโยนะหยวน อายุขัยของชิวเอ๋อหายไปแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นเหมือนที่ข้าคิด ข้ากำลังจะตาย เด็กโง่เจ้ากำลังพูดอะไร นี่เป็นแค่การผลัดขนธรรมดา ตอนนี้เจ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้ว ตอนนี้เราอายุเท่าเจ้า เราต้องผลัดขนของเราปีละครั้ง ทุกครั้งที่เจ้าผลัดขนหมายความว่าเจ้าโตขึ้นเป็นสิ่งที่ดี ข้ามอบอายุขัยของข้าให้ท่านแม่ ข้าไม่มีอายุขัยเหลือแล้ว ข้าจะตายเมื่อขนหายไปหมด อาจารย์สัญญากับข้าอย่างชัดเจนว่าตราบใดที่ข้ามอบอายุขัยให้ท่านแม่ อาการของท่านแม่จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน อาจารย์เป็นคนไม่ดี เขาโกหกข้า หากไม่มีอายุขัยข้าก็ไม่มีทางเติบโต และไม่มีเวลามีลูก ข้าทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงไปหมด ลูกหลาน ชิวเอ๋อมีคนบอกอะไรกับเจ้า ใครต่างๆก็คิดว่าใครต่างๆก็คิดว่าข้าเป็นคนโง่เขลาที่ไม่รู้อะไรเลย และเป็นความจริงที่ข้าไม่รู้อะไรเลย ทุกคนในวังปิดบังข้าไว้ เพราะกลัวข้าจะเสียใจ แต่ที่แต่ที่จริงข้ารู้ทุกอย่าง <sighs> พอพูดถึงเรื่องนี้แล้ว องค์หญิงที่น่าสงสารจริงๆ ใช่แล้ว เนื่องจากนางเกิดมามีร่างกายที่ไม่สามารถฝึกปรือได้ นางคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นเทพจิ้งจอกสวรรค์ที่ทรงพลังได้อย่างบิดาของนาง แต่ข้าไม่คิดอย่างนั้น ท่านเย่หวงยังสามารถรักษาสถานการณ์ได้ขณะนี้ แต่ทั้งสี่เผ่ามักกลัวเพียงจักรพรรดิจิ้งจอกเท่านั้น องค์หญิงน้อยไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ และในอนาคตนางทำได้แค่เพียงแค่แต่งงาน ซูหูทั้งสองเท่านั้นและทำให้กำเนิดบุตรเท่านั้น เป็นไปได้อย่างไร องค์หญิงมีสายเลือดของถูซานครึ่งหนึ่ง นางจะแต่งงานกับเผ่าเย่อหยิ่งและเจ้าเล่ซูหูได้อย่างไร เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าพวกมันเคยรังแกพวกเรามาก่อน <sighs> ข้าจะลืมเรื่องนี้ได้อย่างไร องค์หญิงน้อยผู้น่าสงสาร ข้าก็หวังได้ว่าเทพจิ้งจอกสวรรค์จะอวยพรให้นางสมสามารถฝึกปรือได้อย่างปกติ เจ้าได้ยินไหม ดูเหมือนว่าวัง ดูเหมือนว่าในวังจะตามหาหมอชื่อดังเพื่อรักษาองค์หญิงไร้ประโยชน์คนนั้นอีกแล้ว อ่า มีบางอย่างผิดปกติกับหมอชื่อหมอที่มีชื่อเสียง หากเราไม่ปฏิบัติตามประเพณีของเผ่าจิ้งจอก เผ่าหูและเผ่าซูของจักรพรรดิของเราจะเลือกจักรพรรดินี แต่เขายืนการที่จะแต่งงานกับจิ้งจอก เลือดผสมของเผ่าถูซาน แม้ว่าจักรพรรดิเย่จะทรงพลัง แต่นางก็ไม่ได้ให้กำเนิดลูกหลานที่พิการเช่นนี้ นั่นถือ นั่นคือถ้าข่าวลือว่าจิ้งจอกสวรรค์รุ่นนี้ไม่สามารถฝึกปรือได้ ก็เป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ เผ่าผสมต่างๆในโลกขุนเขาและทะเลคิดอย่างไรกับเรา หากปราศจากการขัดขวางของเทพจิ้งจอกสวรรค์ของเรา จะยังถูกเรียกว่าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางอีกหรือ ข้าจำชื่อองค์หญิงได้ นางมีนามว่าไปชิงชิวใช่ไหม เหตุใดเขาตั้งเหตุใดเขาตั้งชื่อนี้ให้กับองค์หญิงที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในบรรดาเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ นางไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับชื่อของนางแม้แต่สักนิดเดียว สายเลือดที่มีค่าของเทพจิ้งจอกสวรรค์ช่างเสียเปล่าจริงๆ พี่ชาย มันจะดีหรือที่เราบุกเข้าไปในอาณาจักรชิงชิวแบบนี้ เจ้าจะกลัวอะไร เผ่าจิ้งจอกกำลังต่อสู้กันเอง บางทีมันอาจจะแตกแยกในสักวัน ดังนั้นพวกมันจึงไม่มีเวลามาคุมเผ่าอื่น แตกแยก เผ่าจิ้งจอกสวรรค์แข็งแกร่งมากไม่ใช่หรือ เจ้าไม่รู้เรื่องนี้หรือ เทพจิ้งจอกสวรรค์รุ่นก่อนไม่ได้ออกมาให้เห็นหน้าเห็นตาหลายปีแล้ว และไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือตาย และลูกหลานของเขาในตอนนี้ก็กล่าวว่าเป็นองค์หญิงน้อยของเผ่า เป็นคนที่ไร้ประโยชน์ไม่สามารถฝึกปรือได้ ไม่มีทางที่จะฝึกปรือได้ เช่นนั้นองค์หญิงโจ องค์หญิงจิ้งจอกตัวนี้ก็คงไร้ประโยชน์จริงๆ ใช่ ต้องขอบคุณองค์หญิงไร้ประโยชน์นั่น เผ่าจิ้งจอกต้องการสร้างเทพจิ้งจอกสวรรค์อีกตัวที่แข็งแกร่งแต่ความหวังก็แทบเป็น แต่ความหวังก็แทบไม่เหลืออยู่แล้ว ดังนั้นข้าจึงคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้ครอบครองตำแหน่งผู้ปกครองโลกแห่งภูเขาและทะเล ข้ารู้ว่าคนนอกวังและคนในเผ่าอื่น มักพูดลับหลังข้าอย่างไร ข้าเป็นเพียงขยะไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถฝึกปรือได้สำหรับเผ่าเรา ข้ามีหน้าที่เพียงให้กำเนิดจิ้งจอกสวรรค์ตัวน้อยเท่านั้น ตอนนี้ท่านแม่ก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว ส่วนข้ากำลังจะตาย พวกเราเผ่าจิ้งจอกสวรรค์กำลังจะสิ้นสุดถึงจุดจบ เด็กโง่นะโย อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระที่จิ้งจอกนอกวังพูดกันเลย การให้กำเนิดทายาทใหม่เป็นเพียงข่าวลือที่แพร่กระจายจากคนเหล่านั้น ในอนาคตเว้นแต่เจ้าจะเจอจิ้ง เว้นแต่เจ้าจะเจอคนที่ชอบ ทั้งข้าและพี่ใหญ่เหล่าผู้โสจะไม่ยอมให้เจ้าแต่งงานกับเผ่าซูหรือเผ่าซู เผ่าหูหรือเผ่าซูเพื่อสืบทอดสายเลือดของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์อย่างแน่นอนข้ารับรอง แต่ข้าเป็นเพียงคนไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถฝึกปรือได้และยี่และแย่ยิ่งกว่าจิ้งจอกทั่วไป แล้วจะทำไมล่ะ นอกจากตัวตนของจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางแล้ว เจ้ายังเป็นลูกสาวของพี่ใหญ่และเป็นหลานสาวของพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ยิ่งกว่านั้น ใครก็ตามที่กล่าวว่าชิวเอ๋อของเราเป็นคนไร้ประโยชน์มัก มันเป็นมันจะเป็นอดีต แต่ในอนาคตเจ้าจะกลายเป็นจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางที่แข็งแกร่งที่สุด ยิ่งเสียกว่าเทพจิ้งจอกสวรรค์อย่างแน่นอน แข็งแกร่งกว่าเทพจิ้งจอกสวรรค์ท่านนะท่านโกหกข้าใช่ไหม ข้าไม่ได้โกหกเจ้าชิวเอ๋อ เจ้าอย่าได้ลืมว่าเจ้ามีเทพทรงพลังอย่างมากผู้โสเชนเย่เป็นอาจารย์ของเจ้า และเขามักสัญญาว่าจะแก้ไขจะแก้ไขปัญหาร่างกายของเจ้าไม่ใช่หรือ ก่อนหน้านี้เจ้าตื่นเต้นเกินไปและผู้โสชนเย่ไม่มีเวลาอธิบายในหลายสิ่งให้เจ้าฟัง อันที่จริงเรื่องอายุขัยเป็นเรื่องการทดสอบสำหรับเจ้าเท่านั้น ทดสอบ ผู้โสชนเย่บอกว่าเมื่อเขาพาเจ้าออกไป ว่าเขาต้องการให้อาการบาดเจ็บสาหัสของพี่ใหญ่เพื่อดูนิสัยที่แท้จริงของเจ้า ผู้โสกล่าวว่าเขาพอใจกับ ผู้โสกล่าวว่าเขาพอใจกับการแสดงออกของเจ้ามาก เจ้าอย่าแม้แต่จะคิดเลยด้วยอายุขัยอันน้อยนี้ของเจ้า เจ้าจะสามารถช่วยพี่ใหญ่กลับมาได้อย่างไร ผู้โสเฉินเย่ใช้อายุขัยของตนเพื่อเพิ่มอายุขัยของพี่ใหญ่เกือบหมื่นปี อายุขัยของท่านแม่มอบให้ อายุขัยของท่านอาจารย์มอบให้ท่านแม่ ดังนั้นข้าจะไม่ตายแล้วกลายเป็นปุ๋ย แน่นอนว่าเจ้าจะไม่ตาย ร่างกายของเจ้าไม่มีอะไรปกติ ขนที่หลุดเป็นเพียงการเปลี่ยนแผงขนตามฤดูตามปกติของเผ่าจิ้งจอกของเรา เช่นนั้นถ้าข้าทำผิดต่อท่านอาจารย์หรือใช่ ตอนนี้ผู้โสคงจะโกรธมาก เชียวเอ๋อก่อนหน้านี้เราสอนอะไรเจ้า เจ้าต้องทำอย่างไรเมื่อผิด ไปเมื่อทำอะไรผิด อืม ข้าต้องขอโทษ ข้าจะไปขอโทษท่านอาจารย์เดี๋ยวนี้ อ่า นี่มันก็ดึกมากแล้ว ผู้โสดูแลพี่ใหญ่มาตลอด และเขาต้องการพักผ่อน เจ้าค่อยไปหาผู้โสวันพรุ่งนี้แล้วกัน ตอนนี้เราเข้าไปนอนดีกว่า คืนนี้ข้าจะนอนกับน้าโยนและน้าหยวน ไม่เช่นนั้นข้าจะนอนไม่หลับ หืม ข้าด้วยหรือ แต่เตียงนี้เล็กเกินไป ที่แท้เสี่ยวชิงชิวก็ไม่ได้โง่อย่างที่เราเห็น ในฐานะองค์หญิงของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์นางได้รับแรงกดดันอย่างมาก ความสามารถในการได้ยินเสียงภายในของเสี่ยวชิงชิวถือเป็นโชคลาภเช่นกัน หลังจากรวบรวมข้อมูลแล้วข้าต้องรีบกลับไปรายงานนายท่าน ท่านนะข้าปวดฉี่ได้ข้าจะพาเจ้าไป แต่ท้องของท่านทับหางข้าอยู่ อา ขอโทษ นายท่านข้ากลับมาแล้วภารกิจเสร็จสิ้น ด้วยการปลอบโยนของน้าทั้งสองตอนนี้เสี่ยวชิงชิวสงบลงแล้ว อืม อย่างไรก็ตามนายท่านเสี่ยวชิงชิวอาจจะมาหาท่านในวันพรุ่งนี้เพื่อขอโทษนายท่าน ขอโทษ ใช่แล้วเจ้าค่ะ เสี่ยวชิงชิวรู้ว่านางเข้าใจนายท่านผิดและต้องการ และต้องการมาตอนนี้แต่นางถูกท่านแต่นางถูกน้าของนางหยุดเอาไว้ และบอกว่าให้ท่านให้มาหาท่านในวันพรุ่งนี้แทน นายท่านคิดว่าเราควรฉวยโอกาสแกล้งนางดีไหม แกล้งทำเป็นโกรธเพื่อใช้เพื่อใช้ข้าตบนางหรือไม่ อืม ไม่จำเป็น ร่างกายและพลังวิญญาณของนางซ่อนไว้อย่างแนบเนียน เพื่อในการบรรลุการพรางตัวที่สมบูรณ์แบบ เจ้าต้องจัดกระต้อต้องกำจัดความตั้งใจของเจ้า และปล่อยให้เจ้าตัวเจ้าล่องปลอยไปในอากาศโดย ไม่มีอารมณ์ อ่ะนายท่านกำลังคุยกับใคร มีคนแอบเข้ามางั้นหรือ ทำไมข้าถึงไม่เห็นเลย ข้าได้รับบทเรียนแล้ว แน่นอนว่าวิชาและทักษะทั้งหมดไร้ประโยชน์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังที่ทรงพลังที่แท้จริง จิ้งจอกดำตัวน้อย เจ้าควรพักผ่อนให้มากหลังจากที่หายจากการบาดเจ็บสาหัส สิ่งที่เจ้าขอข้าได้สนองให้เจ้าแล้ว เจ้ามาหาข้ากลางดึกทำไม ข้ามาเพื่อขอบคุณที่ท่านให้ความร่วมมือ ปกปิดเรื่องนี้ของจากนาง อันที่จริงคืนนี้ข้ามีเวลาสำคัญเป็นพิเศษที่มาที่นี่แต่ ในฐานะผู้นำคนปัจจุบันของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหาง มารดาของชิวเอ๋อ ข้าคิดว่าจำเป็นต้องคุยคุย จำเป็นต้องคุยกับท่านเป็นการส่วนตัว และข้าไม่คิดที่จะให้ และข้าไม่คิดที่จะทำให้เสียเวลาต่อไป แม้ว่าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางจะสูงส่ง แต่ท่านเป็นเทพที่สามารถพลิกผันชีวิตและความตายแห่งกับผ่านกาลเวลาได้ และยังยอมลงมายังโลกขุนเขานาเทเพื่อพบกับลูกสาวตัวน้อยของข้า ข้าเดาว่ามันไม่ง่ายเท่ากับ มันไม่ง่ายเท่ากับแค่ต้องการรับเด็กตัวน้อยเป็นศิษย์ ท่านวางแผนจะทำอะไรกันแน่